掃除の時間だ。
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับ อยู่กับผม xzogood แล้วเราก็อยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับ ก็ผมจะมาอัปเดตนะครับ เรื่องบ้าน Creeper เว้ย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 อย่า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 เว้ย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 ตีไม่โดนเลย ก็ผมก็เอ้ยหนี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 ผมก็ได้สร้างไว้นะครับมันจัดหนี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 เออเออผมก็ได้สร้างไว้นะครับสำหรับเป็นจุดฟาร์มเวลนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ แล้วเวลาเราลงนะครับ จะต้องเปิดประตู นี่นะครับ มันจะมีบันไดปิด เออโอเคปิดละแล้ววิธีการลงนะครับ ลงเพื่อความรวดเร็วนะครับ อุ้ยตกใจหมด นี่ก็เป็นจุดสำหรับฟาร์มเวลที่ดีเลยนะครับ โอเค ผมรู้สึกว่าบ้านผมจะน้อยเกินไปนะครับ เดี๋ยวค่อยไปปรับแต่งทีหลังแล้วกันเอ้ย กดผิด เผาเหล็กก่อน อืม ถ่าน นี่ไงถ่าน กดไม่ค่อยติดเลย โทษครับ ผมมีของใหม่อะไรจะให้ดูนะครับ ซึ่งผมได้คราฟมา ตอนเล่นนอกรอบนะครับ นี่ก็คือลำกล้อง sniper นะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่ากล้องส่องทางไกลนะครับ นี่นะครับ กดค้างนะครับ หรือไม่ก็คลิกขวานะครับ ถ้าเล่นในคอม ก็ซูมได้ไกลนะครับ อืม โอเค เข้าบ้านดีกว่า ตอนนี้ เที่ยงติด เก็บไว้ก่อน ปั๊บ โอ้ เหล็กตรงนี้ เยอะเลยนี่หว่า โอเค เอาไปเผา โอเคนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าเสียงหมามาจากไหน เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับ คือน้องหมา ตรงนี้ก็เป็น อ่า ที่กินน้ำของน้องนะครับ ให้น้อง น้อง ให้น้องกินอะไรดี ให้น้องกิน กิน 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 กินอะไรดี นี่นะครับ มีแอปเปิลทอง น้องกินเนื้อเน่าแล้วกัน อ่ะ กิน เรียบร้อย เนื้อเน่าก็มีดีอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็กินด้วยนะครับ อืม ผมจะลงไปในเลวีนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวิธีการลงของผมในครั้งนี้ ก็จะอันตรายหน่อยนะครับ โอ้ เกือบเกือบอืม ตรงนี้ได้ไหมนะ ตรงนี้น่าจะไม่ได้ อืม ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้น่าจะได้นะครับ อุ้ย เกือบ โอเค เลสโตน สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้นะครับคือเพชรนะครับ เอ๊ะ ในตัวผมมีทองไหมเนี่ย มีอันหนึ่ง อืม ตรงนั้นมีทอง เฮ้ย โอ้มาสิ มาสิ มาสิ เข้า ก็มาสิ ก็มาสิโอเค ผมจะขุดขึ้นแล้วนะครับ พัง กินเพิ่มเลือด อ่า น้องบี้ อืม กินข่มขวัญ เออโอ้ เกือบ แล้วก็ ปักทอด ตัวนั้นอยากได้มากเลย เอา no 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 โอ้ตาย กดทางน้ำไม่ทัน นอนเลย นอน โอ้ย มันอยู่ไหนอะท่านผู้ชม โอเค ผมจะไปตัดไม้ ในนี้มีไม้ไหมเนี่ย ไม่มี ในนี้ล่ะ ในนี้ไม่เอาของเรา โอเค ไม่เป็นไร ตัดไม้สักหน่อย โอเค กลับบ้านก่อน อันตราย แถวนี้อันตราย วัว รอก่อนนะวัว อืม ทอง โอเค แล้วก็ เป็นไม้นี้ ก็สติ๊กนะครับ สิ่งที่เราต้องการ นั่นก็คือมี ขวาน เอาเสื้อมาด้วย อืม เกง แล้วก็ อืม เอาโล่ดีไหม เอาโล่แล้วกัน เอา เอาอะไรดีครับ เอาเป็นถังแล้วกันครับ โอเค แล้วก็กรรไกร อ่า โอเค กางเกงไปแล้วนี่หว่า เรียบร้อย ขาดหมวกกับรองเท้า ไม่เป็นไร เอาสีทองแล้วกัน หมวกกับรองเท้า อืม ตั้งโล่ แล้วก็ เก็บเหล็กไว้ โอเคครับท่านผู้ชม ก็ผมก็ได้ไปตัดไม้มาเพิ่มนะครับ ได้ประมาณครึ่งชุด แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ฝนตกนะครับ เอ้ย โอเค ฝนตกนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ